ล่าสุดต้องบอกว่าประธานาธิบดีของเกาหลีใต้นั้นสุดจริงๆนะครับ หลังจากพบว่าพลเมืองของเกาหลีใต้นั้น ถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็บังคับค้ามนุษย์อยู่ที่กัมพูชาเนี่ยนะครับ จนถูกซ้อมทรมานเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ ล่าสุดพบนะครับว่ายังมีชาวเกาหลีที่ถูกลักลอบนำตัวออกไปเนี่ยนะครับ หรือว่าลักพาตัวเนี่ยสูงถึงกว่า 80 คนนะครับที่ยังสูญหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยทนไม่ไหวแล้วนะครับ หลังจากสส ทั้งซีกฝ่ายค้านของรัฐบาลลงความเห็นว่ารัฐบาลควรที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือพลเมืองชาวเกาหลีใต้นะครับ ไม่เว้นแม้แต่การใช้ปฏิบัติการทางการทหารนะครับ เข้ามาจัดการในเรื่องนี้นะครับ แต่ล่าสุดประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ประกาศแล้วนะครับว่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป โอ้โห นี่รวดเร็วเฉียบขาดเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขาจะส่งนะครับ จะส่งตำรวจพิเศษ แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรอง แล้วก็กองกำลังพิเศษนะครับ เข้าไปในประเทศกัมพูชาทันทีนะครับ เพื่อเข้าไปสะสางปัญหาในเรื่องนี้นะครับ ว่าทำไมชาวเกาหลีใต้ถึงถูกล่อลวง แล้วก็ถูกซ้อมทรมานจนเสียชีวิต แล้วก็หายสาบสูญกันเป็นจำนวนมากนะครับ ถือเป็นปฏิบัติการเร่งด่วนแล้วก็เฉียบขาดเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้ว ก็จะเห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนนะครับ โดยทางประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศอย่างชัดเจนนะครับ ว่าที่ผ่านมากระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะตำรวจของเขมรนั้นไม่เคยให้ความร่วมมือ ตามเหตุและผลที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็เลยต้องลุยในประเทศกัมพูชาเพื่อสะสางปัญหาเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับ